ข่าวด่วนครับทุกคน เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหล่นมาอยู่ #2 ในมาแรง YouTube ประเทศไทยแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่เราติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งเหล่าบรรดา FC แฟนคลับเนี่ยก็ประคับประคองให้เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับติด #1 ในมาแรงมาโดยตลอดครับทุกคนเรียกได้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับ FC ที่เข้าไปดูที่เข้าไปประคองให้เพลงเนี้ยหนึ่งในมาแรงครับ คนทั่วโลก FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งทั่วโลกครับ หรือยูทูบเบอร์ที่เอาไป reaction ต่างมีส่วนร่วมครับทำให้วันนี้เอิ้นฮักนางเอกน้อยติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งมาทั้งหมด 9 วันกันเลยทีเดียว และต้องบอกว่าวันนี้หล่นมาอยู่อันดับที่ 2 แล้ว ไม่เป็นไรครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องยังครองใจคนไทยทั่วประเทศครับ เลข 9 ถือว่าเป็นเลขดีนะทุกคนเนาะวันแรกเลยครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทุบสถิติ YouTube Thailand ครับ ปล่อยเพลงไม่กี่ชั่วโมงครับ ซึ่งเป็นหมอลำด้วยเป็นกรลำด้วยนะครับ ปล่อยลงช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ ภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยทำให้เพลงนี้ครับฝ่าทุกกระแสติด 15 ในมาแรงครับ ในหมวดหมู่ทั่วไปแล้วก็หมวดหมู่เพลงด้วย จนไต่ขึ้นมาภายใน 5 ชั่วโมงครับทำให้ติดอันดับ 1 ทั้ง 2 หมวดหมู่ครับ อันดับ 1 หมวดหมู่ทั่วไป แล้วก็อันดับ 1 หมวดหมู่เพลงด้วยครับทุกคนเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆ หลังจากนั้นวันแรกนักข่าวก็เอาไปตีข่าวกันทั่วประเทศแล้วครับว่าเพลงนี้มาแรงสุดๆนะครับ และวันต่อมาครับแฟนคลับเนี่ยก็คือเราไม่ได้คาดหวังนะว่าเพลงน้องจะติดหนึ่งในมาแรงกี่วันครับทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ พอเข้าวันที่ 2 ปุ๊บ เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยังติดหนึ่งในมาแรงอยู่ไม่มีกระแสไหนมาต้านได้ แม้ว่าค่ายอื่นนะครับจะปล่อยออกมาตุ้มตามตุ้มตาม ปล่อยออกมาเยอะมากๆ แต่ก็ไม่มีใครนะครับ ต้านกระแสเอิ้นฮักนางเอกน้อยได้ลง ไม่มีใครล้มแชมป์ได้ลงนั่นเองครับทุกคนจนทำให้เพลงนี้ ติดอันดับ 1 มาเรื่อยๆเลยวันที่ 3 นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยเรียกว่าจะเข้าไปดูนะครับวันละ 1 ล้านวิวกันเลยทีเดียวไม่ใช่ธรรมดานะครับ หลังจากนั้นครับพอเพลงนี้ฮิตติดกระแสมาแล้วนะครับทุกคนทำให้ชาวต่างชาติหันมาสนใจครับ เพราะอะไรเพราะเพลงนี้อุ้ยกระแสเคยพูด ไปหลายคลิปว่าเพลงมัน overdose overdose นะที่นี้ก็คือมันแบบวิวพุ่งกระจายไปทั่ว แล้วทำให้เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยไปขึ้นบนฟีดของใครหลาย ๆ คนทั่วโลก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพอไปเข้าตาเข้าปากยูทูบเบอร์สายต่างประเทศต่างๆ แล้วเอามาตีกันเขาทีนี้เอามาตีแบบว่าเอาไป recaption เอาไป react ต่าง ๆ ครับทุกคนทำให้เพลงนี้ไม่ใช่แค่คนไทยเลยสิครับที่ดู หลังจากนั้นครับก็มีชาวต่างชาติแห่กันมานะครับ reaction กันเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาญี่ปุ่นนะครับโห ต่างประเทศคือหลายหลายสัญชาติมากๆที่เอาน้องเนี่ยเอาเพลงของเอิ้นฮักนางเอกน้อย แห่งสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ย ไป reaction กันเยอะมากๆครับทุกคนเนาะวันนี้มาอยู่อันดับ 2 ไม่เป็นไรครับ ส่วนตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองภูมิใจในตัวน้องมากๆแล้ว และเชื่อว่าทุกคนนะครับภูมิใจในตัวน้องมากๆ อุ๋งอิงอาจจะถูกกับเลข 9 ก็ได้นะ9ไปข้างหน้านะครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้มีโอกาสไหมครับที่เราจะได้ขึ้นอันดับ 1 อันนี้ไม่แน่ใจ ถ้าวิวยังดีอยู่ก็อาจจะขึ้นมาอันดับ 1 ก็เป็นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น น้องครองเกินสัปดาห์แล้วไหมครับทุกคนนึกออกไหมครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ย YouTube เขาก็จะแบบว่าเฮ้ยโอเคนะ มีอะไรที่แบบเข้ามาใหม่ๆ ก็จะได้ให้คนนั้นนะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งไม่เป็นไรครับ ตอนนี้น้องขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ไม่เป็นไรลงมาอยู่อันดับ2เนาะเรียกได้ว่าเห็นเขาบอกว่ามีทีม stream ด้วยใช่ไหมครับสตรีมมิ่งเนาะก็เลยทำให้หล่นมาอยู่อันดับที่ 2 ไปนะครับทุกคนไม่เป็นไรครับ วันนี้อุ๋งอิง สร้างความภูมิใจให้กับเราสร้างความภูมิใจให้กับ FC แฟนคลับทั่วประเทศแล้วนะครับนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยที่ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ ยกความดีความชอบอย่างที่อิมพูดถึงทุกคลิปนะครับกับทีมงานเบื้องหลังเนาะ คนเบื้องหลังเนี่ยภูมิใจหนักมากแม้กระทั่งพี่น้ำเพชรสตูดิโอเองก็ยังได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอด้วยความภาคภูมิใจกับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะทุกคนทีมงานเบื้องหลังภูมิใจทุกคนครับโดยเฉพาะพ่อโจนะครับพูดได้เต็มปากเลยว่าลูกสาวคนนี้หน้าแบ้ๆคนนี้จะพาพ่อโจดังนั่นเองนะทุกคนเนาะวันนี้หล่นมาอยู่อันดับที่2ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังอยู่หนึ่งในใจของพ่อพ่อแม่ FC อยู่นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกได้ว่าณขณะนี้ชาวต่างชาติก็ยัง react กันเรื่อยๆเลยเห็นลงคลิปกันมาจนนี้มากกว่า60ช่องแล้วมั้งครับเยอะมากๆนะทุกคนเนาะเยอะมากๆเลยแล้วก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆเนาะที่ เราได้เห็นเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยเข้ามาสู่อันดับที่9หมายถึงว่าไม่ใช่อันดับที่9วันที่9แต่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยขึ้นชาร์ตระดับโลก ลำดับที่17ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วแค่นี้ก็อึ้งแล้ว คือ100น้องขึ้นมาอยู่อันดับที่17แล้วฝ่าฟันกับค่ายยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเพื่อที่จะพาสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยขึ้นไปอยู่ครับถือว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มหัศจรรย์มากๆพาเพลงของค่ายเล็กๆต้องบอกว่าขออนุญาตบอกนะครับว่าจริงๆสาวน้อยเพชรแพงไม่ใช่ค่ายเล็กแต่ที่อุ้มอิ่มบอกว่าค่ายเล็กเพราะว่าบอสโจเพิ่งเปิดช่องนี้ขึ้นมาใหม่คนติดตามหลักแสนแต่อุ้งอิงพาเพลงนี้นะครับทะยานไปสู่ระดับโลกได้ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับน้องคือสาวน้อยมหัศจรรย์ตัวจริงวันนี้อุ้มอิ่มขอพูดด้วยความภาคภูมิใจว่าอุ๋งอิงทำให้ อุ้มอิ่มภูมิใจในตัวน้องมากๆ พูดได้เต็มปากว่าน้องดังระดับโลกนะครับนะฝ่าฟันทุกค่ายเลยแม้กระทั่งค่ายที่ติดอันดับหนึ่งเนาะค่าย vivo เอง vivo คือสุดๆแล้วอุ๋งอิงได้เอาหน้าของตัวเองไปอยู่ระดับโลกขนาดนั้นไม่ใช่ธรรมดาครับ เยี่ยมมากๆ สุดยอดมากๆ และข่าวที่อุ้มอิ่มลงไปล่าสุดนะครับในวันที่ 20 นี้ น้องกำลังจะได้ไปขึ้นบนเวทีสนามหลวงครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวของหมอลำที่ได้เข้าไปร่วมงานนี้ครับทุกคนต้องบอกได้ว่าต้องเป็นคนดังระดับประเทศเท่านั้น แล้วก็งานนี้ต้องบอกว่า FC แฟนคลับเตรียมเลยครับ ไม่ต้องเอาเสื่อไปนะทุกคนเอาออกซิเจนไป เอาออกซิเจนไปนะเผื่อมันแน่นคิดว่าแน่นแน่นอนนะครับ หลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าหนูจะเอาออกซิเจนไปค่ะพี่อุ้มอิ่มนี่น่ารักมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็ส่งกำลังใจครับไปให้น้องด้วยกันแล้วกันต้องบอกว่าตอนนี้อุ๋งอิงคือทำงานเยอะมากๆ น้ำขึ้นก็ต้องรีบตักนะครับ แล้วก็คิดว่าน้ำคือแก้วน้ำอันเนี้ยอุ๋งอิงเป็นคนที่น้ำไม่เคยล้นแก้ว น้องเป็นคนที่น้ำแบบ ไม่ใช่คนน้ำเต็มแก้ว น้องพร้อมที่จะรับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องอย่างเดียวเลยครับ วันนี้แล้วก็ต้องบอกได้ว่าไม่เป็นไรครับ วันนี้ไม่ได้ 10 วันไม่เป็นไรอีกแค่ 1 วันเท่านั้นนะทุกคนน้องถูกโฉลกกับเลข 9 อุ๋งอิงถูกโฉลกกับเลข 9 เพราะฉะนั้นแล้วจะทำให้ตรงนี้ก้าวหน้าไปอีกขั้นนะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยถือว่ามอบความสุขให้กับคนประเทศไทยมากๆ แม้กระทั่งผู้ว่ากทมเองก็ได้ออกมาชื่นชมน้อง ขอบคุณน้องที่ทำให้คนไทยเนี่ยมีความสุข ขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับ ให้คนรากหญ้าให้คนบ้านๆได้ออกมาขายของกับวงการหมอลำครับ แค่นี้ก็มีความสุขหัวใจแล้วนะครับ วันนี้โอ้โหอุ้มอิ่มพูดแบบแรปมากเลยนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ วันนี้ไม่เป็นไรได้อันดับที่2 9 วันแล้วถือว่าอุ๋งอิงสุดยอดมากๆ ใครมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็ฝากพ่อแม่ FC ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ